สวัสดีครับ ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows Book Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาแก้บั๊กRed Screen นะ ที่มันแบบว่าเป็นหน้า Mojang Studio ที่มันติดหน้านี้อยู่นะครับ มีคนมาตอบมานะ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะ อันดับแรกก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ มากดตัว Windows นะครับ หรือว่ากดตัวคีย์บอร์ดเป็น Windows ก็ได้นะครับเนี่ย โอเค ก็จะมีก็เลือกนะ ก็เลือก ถ้าท่านผู้ชมใช้ สิถ้าท่านผู้ชม search Minecraft สำหรับใครที่ไม่ได้โหลด Minecraft มานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ด้านล่างสอนโหลด Minecraft กันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะมาแก้ Mojang Studio ที่มันติดหน้า Mojang Studio นะครับ โอเค พอมาเนี่ยปุ๊บ อ่ะ สมมุตินะ อ่ะ มันจะติดหน้านี้ครับผู้ชม อันดับแรกก็เนี่ย จริงๆ มันจะติดหน้านี้ แต่เนี่ยมันจะเป็นหน้าเนี้ย ให้ท่านผู้ชมนะครับ คลิกขวา คลิกขวาด้านล่างนะ แล้วก็ Task Manager นะ พอกด Task Manager เสร็จอ่ะ จะมี เห็น Minecraft ไหมแต่ผมหาแป๊บหนึ่งนะ จะมี Minecraft อยู่นะครับ นี่ครับ Minecraft นะครับ กดเข้าไปมันจะมี Runtime Broker นะครับ คลิก คลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวานะ ดูดิ คลิกซ้ายคลิกขวานะ กด End Task ไปนะ หรือกดอันนี้ก็ได้นะ ตรงเนี้ยก็ได้นะ กดตรงนี้ปุ๊บ แถบตรงเนี้ย คือใครบางคนแถบตรงเนี้ยไม่ขึ้นก็ต้องแบบทำแบบนี้นะ ถ้าขึ้นก็ End Task ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ไม่ โอเค รอให้มันเสร็จก่อนนะครับ นี่ไง จะมีอีกแล้ว End Task ไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะได้ ยังไม่โหลดสินี่นี่นี่ End Task End Task ไป End Task ไป แค่นี้นะครับ รอโหลดให้มันเสร็จนะ พอโหลดเสร็จนะ เดี๋ยวให้เสร็จก่อนแป๊บนึง โหลดโหลดโหลดอยู่ นะ รอรอรอ CPU ไม่ต้องสนใจนะครับ มันไม่เกี่ยวนะ โอเค รอโหลดให้มันเสร็จก่อนนะครับ ยังติดอยู่ตรงนี้นะ ก็รอไปนะ รอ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 เลยเนี่ยจะมี Runtime Broker ก็กด End Task ไปเรื่อยๆนะ แถบตรงเนี้ยจะขึ้นนะ เรื่อยๆนะ จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยรอให้มันขึ้นให้เสร็จก่อนนะ อาจจะใช้เวลานานนะครับ แต่ใครที่เพิ่งใช้ Minecraft ตัวเนี้ยนะ อาจจะใช้เวลานาน โอเค ก็ End Task เสร็จก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ช้าจริงๆเลย คือคอมผมช้านี่แหละนะ เออ เนี่ยยังมีอีกกด enter ไปเนี่ยจะขึ้นเนี่ยนะท่านผู้ชมครับมันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ พอเต็มนะครับ พอเต็มเสร็จนะครับ ก็สามารถเล่นเกม Minecraft ได้แล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองก่อนนะว่ามันได้เปล่านะเดี๋ยวเทนิวโอ้โหลดรีสักแผ่นอีกแล้ว ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ Minecraft อย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ ก็ทำแบบนี้เลยนะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะเนี่ย เล่นเซิร์ฟเวอร์ได้นะ แต่ว่าต้อง sign in ไอเนี่ยก่อนนะ sign in Microsoft Account นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับใครได้คอมเมนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรู้ไว้ว่าเออได้แล้วนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับใครก็บ๊ายบายนะบ๊ายบาย เสร็จแล้วนะครับเล่นได้ตามปกติ โอเคไปไป แล้วก็ <laughs> บ๊ายบาย